聪明的小绵羊 แกะน้อยเจ้าปัญญา 有一只大灰狼，从早到晚也没能找着机会捉住一只小羊羔来填饱肚子。มีหมาป่าใหญ่ตัวหนึ่ง ตั้งแต่เช้าจดค่ำ ไม่สามารถจับลูกแกะมากินให้อิ่มท้องได้เลย 这时候，羊群里有一只脖子上挂着铃铛的小绵羊，趁大伙不注意，悄悄地离开了羊群。ในเวลานี้ แกะตัวเล็กที่มีกระดิ่งห้อยอยู่ที่คอ เดินออกจากฝูงไปโดยที่ไม่มีใครสนใจ 小羊羔儿啊，这回任你有天大的本事，也逃不出我的手心。我是吃定你了。โอ้ ลูกแกะน้อย ครั้งนี้ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางพ้นเงื้อมมือฉัน ฉันจะกินแกะให้อิ่มท้องเลย 小绵羊说：“今天我吃了好多青草，如果你让我跳跳舞，活动活动，不久更好吃了吗？แกะน้อยพูดว่า วันนี้ฉันกินหญ้าเขียวไปเยอะมาก ถ้าให้ฉันเต้นรำย่อยอาหาร เนื้อของฉันจะอร่อยกว่านี้มาก 小绵羊说：“狼先生，我跳舞得有人给我拍节奏，有人给我拍节奏，你就用我这个铃铛给我拍节奏吧。”แกะน้อยพูดว่า คุณหมาป่าเวลาฉันเต้นรำต้องมีคนมาตีจังหวะให้ คุณใช้กระดิ่งของฉันตีจังหวะให้ฉันก็ได้ 于是那大灰狼拿着铃铛，使出吃奶的力气，拼命地摇，撞到了牧羊人的耳朵里。ดังนั้นหมาป่าตัวร้ายจึงรับกระดิ่งแล้วเขย่าอย่างแรง เสียงกระดิ่งจึงดังไปถึงหูของคนเลี้ยงแกะ 牧羊人急忙带着几只牧羊犬出发了。他顺着铃声找到了小绵羊，被牧羊人抱回了羊群。คนเลี้ยงแกะรีบออกไปพร้อมกับสุนัขเลี้ยงแกะสองสามตัว เขาตามเสียงกริ่งจนพบแกะตัวน้อย แกะจึงถูกนำกลับบ้านอย่างปลอดภัย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ